ตัวหนึ่งครับ
เขา เขาอยู่ครับ ง่าอ้าอีกแล้วพี่น้อง แค่โตนะ โตเดียวง่าคือว่างไว้เหรอวะ โอ้ได้ได้ได้ตุ้มห้างนี่มันอยู่ครับพี่น้อง ง่าดันบักสูงเลยวันจะสิโตใหญ่ไหม โอ้ใหญ่
หลังหนึ่งหันหลังหนึ่งหัน
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องเจอกันอีกแล้วผมกับบ่าวหมีกับลูกชายดลวิทย์ครับผม วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ตอนค่ำๆมาใส่ตุ่มอีกพี่น้อง คือเก่าแล้วครับไม้เดิม
พื้นที่ก็เหลือน้อยลงครับพี่น้อง
แต่ว่าพื้นที่เหลือน้อยลงน้อยลงครับ โครงการเริ่ม เข้ามาเต็มแล้วครับ สงสัยสิได้ใส่งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายครับผมพี่น้อง เริ่มถมดินถมหยังไปแล้ว
อื้อหือกินแรงน่าดู
เดี๋ยว มันนี้เงี้ยสูตรเด็ดคือเก่าแล้วครับสูตรเดิม ก็ที่ให้ดลวิทย์ใส่เบิ่งจัก หลังสองหลังเนาะครับดลวิทย์สิไปใส่แล้วครับ มุมเก่าติ
อืม
คือบอกมุมใหม่เนี่ย
โอ้ยเอาอยู่แล้วมันกินยัง
มอเอาเอาจัดไป ดลวิทย์ใส่เบิ่งหลังหนึ่งก่อนครับ วันนี้เงี้ยสูตรเด็ดเลยครับวันนี้ ลองเบิ่งครับพี่น้องมันบ่มัน เสียดายครับ ฉันก็เจ้าถมมือแรกนี่คืนนี้ก็ซื้อว่า ช่วยไปครับผม <laughs> แต่คิดว่าก็พระเจ้าคือจะบ่ถมคืนนี้หรอกครับเบิ่งทรง จับเบิ่งง่าเด้อ ขี้ต้มเข้าหลายอีกบ่เข้าเด้ นั่นละใส่เต็มที่เลยมื้อนี้เงี้ยให้มาเต็มพิกัดแล้ว มีเหลือพร้อมละมื้อนี้ นั่นละพอ ถึงขนาดแมงวันหัวเขียวต่ำพึ่งพึ่งแล้วพี่น้อง สูตรนี้ มักไว้ครับผม หอยเชอรี่ไข่ครับผมมักไว้ ตั้งแต่บ่ายสองครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งครับผม เอียงเอียงเอียง
บ่เป็นหยัง
เฮ้ยเป็นแล้วเนาะมันเอียง
ยังตามพื้นเนี่ย
มอ ยอกแห้งๆ เข้าบ่เนาะโจบเบิ่งงานดีๆมีแนวตันบ่
พอดีเลย
เนาะ เออ บังสายตาดีๆ มื้อต้องมาแต่เช้าเด้นี่ มาสวยบ่ได้เด้นี่ เสียแท้มื้อคนเริ่มเข้ามาหลายแล้ว ว่าสิใส่ฮอดเบ็ดนำครับมื้อนี้แต่ว่ามาเบิ่งพื้นที่แล้วบ่ได้ครับผมเบ็ดคือสิบ่ได้ใส่พี่น้อง อีกจักหน่อยแนมเห็นอยู่ พี่นั่งผีแนมเห็น ข้างหน้าแนมเห็นอยู่ อืม โอเคครับผม เดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปพี่น้อง หลังที่สองที่ใส่ซื้อนี่ครับ พื้นที่มันหน่อยพี่น้องก็จะใส่จุ่มกันไว้แล้วครับมือนี้ สิบหลังคือเก่าครับ
เอาขึ้นหลังหน่อยนะ
นี่แหละหลังมัน ก็จะใส่เบิ่งสองหลังเนาะพี่น้องเนาะ ซุมื้อนี้ดลวิทย์เพิ่นเซียนเลยครับ นั่นละกวดดีๆมือก็เอามาให้ครับ เอาลงไปอีกนะเลอะตื้นโพด
จำนี่แหละ
ฮะ ตื้นแห้งเลยน่ะ
อืมบ่ตื่นหรอก
แม่นบ่
อืม
อ่าตามใจคนใส่พี่น้อง ปลูกบ้านก็ต้องปลูกตามใจคนอยู่เพิ่นว่า <laughs> นี่ครับโอ้โหแมงวันตองพึ่งๆครับสูตรนี้ สูตรมักไว้ครับ ใช่เบิ่งสองหลังนะครับเดี๋ยวเจอกัน เงินเช้าตอนมายามครับผมพี่น้อง เรียบร้อยยอกยอกครับผม นั่นละยอกฟองออกหลายๆรถ มันมาน้ำกินได้ แจ๋วครับผม ช่วยกันทำมาหากินพี่น้อง
เอาละ
โอเคครับผมหาแนวโปกครับมัน โอเคครับผมพี่น้องเจอกันมื้อเช้าครับตอนมายามครับผม เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับดลวิทย์สวัสดีตอนเช้าๆครับผม
วันนี้มาแต่เช้าครับ
วันนี้มาแต่เช้า
วันนี้ตื่นสวยครับ
<laughs> มื้อนี้ตื่นสวยครับดลวิทย์มานั่งท่าครับ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เว้นขึ้นแล้วครับ ยัง
ไม่ห้อยรถตึงวัน
แต่เมื่อวานนี้ มันมายามตุ่มเฮาคือเก่าพี่น้อง มาเมืองสิหมานบ่หมานครับ หม่องใส่ก็บ่มีครับผม ใส่ตุ่มกันไว้อยู่แถวนี้แหละ สิบหลัง สิหมานคือเก่าบ่ครับ มาเบิ่งหลังแรกกันเลยครับผม หลังแรกยังอยู่อยู่ มันมาน้อพี่น้องเลยมันหมานแน่เด้อ
มาสามห้อยเก่าครับพี่น้อง
อืม
ลองมึง เก่ามันสินั้นเก่าปะ
ไม้นี่ก็สงสัยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น ไม่ได้แปลงฟันอยู่พี่น้อง <laughs> ตื่นสวย เป็นไงเป็นไง
เอียงวะ
เฮ้ยตุ่มคือเอียงไงวะเอียงแห้งแท้
ไม่น่าประเด็นได้หรอ เด็กนิดหน่อย
ครั้งแรกเป็นไงครับช่วงล่างบ่ครับม้วนนี่
โอ้
เป็นไหนพี่น้องช่วงล่าง
มาหนึ่งหน่อยครับ
เตรียมเดียวน้อยๆครับผม
เดียวไม่มี
ตัวน้อยๆนึงก็เฮ็ดตุ่มล่มได้เนาะ
รถแต่ใช้เกียร์ โอ้ผมคือไงกันนี่สิบอก
อืม ได้ตัวน้อยคักเสีย ความขี่กระเดียนพี่น้อง โอ้ยเนาะ ตัวน้อยลงน้อยลงแท้พี่น้องเลย แต้มแรกครับเอาถือว่าได้ครับผมมีแผลอีกต่างหาก มีแผลวะเอียงกัดเพิ่นวะ พ่อเพิ่นมีแผลนะ เห็นมั้ มีแนวกัดเพิ่นเด่น โอเคครับเบิ้งหลังต่อไปครับผม เป็นไงหลังนี่
สองครับ โอ้
อ่าบ่ดันเลยครับตุ่มน้อยแต่เก่าบ่พลาดได้พี่น้อง มื้อนี้คือส่งมิดๆแต่ท่านนี่ เป็นไงครับ หนักบ่
มานักเลยครับ
โอ้ยบ่เข้าครับพี่น้อง หลังที่สองบ่เข้าครับผม
นี่ตัวเดียวครับบ่อย
อืม เบิ่งหลังต่อไปครับผม นี่แหละข้างๆกันนี่ ตุ้มห้างมันบ่นี่
อืม
อ๋อ <laughs> เป็นจังไหนพี่น้อง
ตุ้มห้างกันนะครับโอ้เนี่ยคือด่านทักใครวะ
เฮ้ยง่าคือดันสูงเลยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันใกล้ๆกันนะ เออตุ้มห้างง่าดันอย่างสูงเลยพี่น้อง เอายกขึ้นมาเบิ่งดู
เรื่องวันเอาเอาลงไปสุดบ่วะ
แม่นบ่มันตัวเจ้าของติ หนักบ่
โอ้ยสองลังครับสอง
โอ้โห
เออตัวหนึ่งครับ
เข่าบัก เข่าอยู่ครับ ง่าอ้าอีกแล้วพี่น้อง จักโตนะ
ตัวเดียว
โตเดียวง่าคือพังไว้แต่วะ
สองตัวสองตัวเดียว
โอ้ได้ได้ได้ตุ้มห้างนี่มันอยู่ครับพี่น้อง ง่าดันบักสูงเลยมันจะสิโตใหญ่ไหม
โอ้ตัวใหญ่เลย
โอ้ใหญ่ตัวนี้ บักเพิงเลยตัวนี้ครับ โอ้บักเพิงเลยพี่น้องใหญ่เติบอยู่ เล่นจะห้าดันเลยอ๋อหมานครับผม
หลังต่อไปพี่น้อง
ไปเบื้องหลังต่อไปครับ สองแต้มมันมันแล้วครับ ไปหาไปเลย <laughs>
ว่าเขาจะซื้อจะ
เสียดายแน่พี่น้องต่อไปจะไปใส่ใส่น้อบัดเนี่ย หมองใส่หายากแล้วครับ หลังที่สี่ครับผม สามหลังมาสองแต้มครับ
โอ้โหกระดันกันวะเนี่ย
โอ้ดันเพื่อนเพื่อนมาสนวิทย์วัดดันเพื่อนครับ เป็นไง ตุ่มน้อย
โอ้สองล้านค้รับ
โอ คักขนาดนั้นครับตุ่มน้อย หมักง่ายเพื่อนครับผม
เต็มมายะเลยครับพี่น้องเอ้ย
จักแต้มนั่น
สองสอง
สองแต้มครับพี่น้อง โอ้ เฮียสูตรนี้ยังใช้ได้ผลอยู่พี่น้อง มันจะได้จุ่มน้ำมาตุ่มนอนนี่ตุ่มน้อยนี่ <laughs> โอ้เนี่ยพี่น้อง
สองแต้มไงครับ
สองสองแต้มใหญ่ๆเลยครับผม โอเคโอเคหมานอยู่นี่แหละเนาะ
นั่นตัวครับเบิ่งคนใจน้ำด้วยครับ
อืม <laughs> เบิ่งหน้าคนใส่ครับผม
ถึงว่าจะเสาแล้ว ชื่ออะไรล่ะ
ฮะนี่ยังมุม
มาพี่น้อง
แต้มที่หา
แต้ม
หลังที่หาครับผม
หลังนี้หาครับ
บ่ดันบ่ดันครับ
ดันไว้ครับ ดันนะพี่น้อง
ขี้ตม
ตรงครับพี่น้อง
<laughs> ขี้ตมครับพี่น้อง ถือหลังเว้นหลังเลยนี่ ว่าแต่เมื่อกี้สองหลังติดอยู่
คุณเขามันเป็นขี้ตมไร
อืม หลังที่หาบ่อหมานครับผม
ตมมันไหลพี่น้อง
อืม
เอามือลงไปกวาดแล้วมัน ขี้เคียนมันเต็ม
ไปต่อครับผมไปต่อ ในที่กับหมานอยู่นี่แหละพี่น้องเลย พอได้อยากพอได้กินนะครับเนาะ
หลังซ้อนฟ้า
อืมหลังนี้ เป็นไงครับหลังนี้
ครับพี่น้อง
หลังนี้จะเป็นยังไงเนาะหมานบ่เนาะครับ น้ำบ่ดันเลยน้ำบ่ตีงเลยพี่น้อง ตุ่มเอียง เป็นไง
ว้ามา
โอ้มาอีกแล้วครับพี่น้อง บ่ใหญ่ปานใดแต่ก็ถือว่าได้ครับหมานครับผม ใส่เงี้ยหลายโหดบ่ <laughs> เจ๋วพี่น้องเจ๋วครับผม ได้มาอีกแต้มหนึ่งครับ อืมได้มาอีกแต้มหนึ่งไม่ใหญ่ไปไหนครับ หลังที่เจ็ดครับผม อยู่ไกลเติบอยู่ครับหลังที่เจ็ดก็เลยโอ้ละ ตุ่ม
น้ำมันบกลงวะนี่
นั่นมา
อืม
ตุ่มเอียงพี่น้อง เอียงเทเรียเลยเข่าบ่นี่ ย่านบ่เข่าอยู่ขันเอียงจังซี่
น้ำอับปากขึ้นเนาะ
แต่กับบ่แน่เพื่อฟุกครับ น้ำหายหมด นั่นบ่มีจ้อยครับพี่น้อง ตุ่มมันเอียงบ่ได้แนวซักไว้
โอ้น้ำตื้น
น้ำมันตื้นน้ำครับ มันเป็นตะมีปลาไหลหลายอยู่พี่น้องเห็นว่าก็ได้ เบื้องหลังต่อไปครับ หลังที่เท่าใดนี่หลังที่แปดบ่ หลังที่แปดครับผมเป็นจังได ไม้ก็คือคืองามๆอยู่เลยครับ
มาขึ้นเลย
ฮะ
โอ้ครับนี่นะ
ฮะ โอ้มีแต้มครับพี่น้อง
สองครับสองไงเลยครับ
โอ้ใส่ได้ใส่ได้ครับผมหมานครับหมาน มีแต้มครับผมมีแต้ม จักตัวสองบ่
สองสองไงเลย
สองใหญ่เลยพี่น้องหมานครับผมหมานโอเคโอเคครับ เดี๋ยวเราไปรุ่นหลังต่อไปครับผม ไปเลยครับพี่น้องโอ้ยบักใหญ่เลยครับ
ไงครับ เดี๋ยวมันหูออก
เบื้องหลังต่อไปครับ
ตุ้ม
ตุ้มไปตุ้มแล่นหนีพี่น้อง
ตุ้มพี่น้องหัวซับเลย
เออ มันบ่มีแนวค้ำซะแล้วบอกแล้วนี่
อุ้ยบอก
ฮะ
มาเด็กแค่มา
ยังโอ้ เล่นซะตุ่มล่มเลยพี่น้อง มาเพิงไงมาอีกแล้วครับ เกือบบ่ได้แหบเพิ่น ตุ่มนอนแน่งๆเลย เกือบบ่ได้แหบครับโอ้ยบักไงเลยมันพาตุ่มแลนหนี
อืม
<laughs> โอ้เจ๋วเจ๋ว หลังหลังต่อไปครับ
เราผู้ชายปะ
แถวนี้ละ อือหลังสุดท้าย
หึ
หลังสุดท้ายแล้ว ไม่ใช่ล่ะ ฮะ โอ้ใส่เบ็ดกันนะพี่น้อง ว่าจะมาใส่มาใส่บ่ได้มาจักเทื่อโอ้อันนี้ก็ง่าดันครับ
เห็นปะ
แนมไปเห็นง่าดันน้อยนึงอยู่
กินเบียร์ฟรีแล้วมึง
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยหลังนี้มีพนันนี่วะ บ่ดันนี่วะว่าโอ้ย เข้าบ่เนาะ
เรื่องผูกไว้ครับ
เฮานั่นนะผูก หลังสุดท้ายผมเป็นไงครับ
โอ้ย
โอ้ยบ่เข่าครับปากกัดท้องโตครับผมบ่เข่าบ่เข่าโดนวิทเสียครับผม <laughs> โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ผู้ใดมักอะ เขามาเบิ่งกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวหมีกับไปแชร์โดนวิทย์ได้เด้อครับผม เดี๋ยวเราไปนับแต้มกันอยู่บ้านครับ อู้ป่าอย่างนั้น
ว้าว
น้ำดินแห้งเนี่ยวะ ใส่เบ็ดกันนะ เดี๋ยวมาใส่เบ็ดได้หรอกพี่น้องสวยๆ ผ่าดินแห้งดีอยู่เด้ เนาะ อ่ะเราวิทย์รับภาระต่อ ให้เข้าไป นับแต้มกันอยู่บ้านครับผมตุ่มสิบหลัง บ่เขาอยู่ประมาณสี่มั้งมื้อนี่แม่นบ่ บ่เขาอยู่ประมาณสี่หลังครับ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านพี่น้อง ถังสี่ขีด
สาม สาม
ถังสามขีดพี่น้องฮะเทมาเราวิทย์
สี่ ขีด
เห็นไหนครับ
แรกครับ
หลังแรกโอ้ยหน่อยแถวะ
ถ้ามัน ถ้ามันตามไงก็หนีมันจะออกเลย
ออกแล้ว
หนึ่งน้อยครับ
นึ่งหน่อยครับผมเดี๋ยวจะเลี้ยงไว้ตัวนี้ <laughs> ยังมาพูดหรอหัวมันเป็นแผลเนาะ
อนาคอนดาครับ
อืม นี่หลังที่สองตุ่มห้างเข้ากับเขาดีอยู่ด้วยครับ นะโอ้ตุ่มหน่อยหมานี่เลย มีโตเป็นเขาเนี่ยตุ่มหน่อยนี่ครับ อืม ไงเลยโอ้ยสองไงเลย
สี่
อืม สิ่งที่สี่ ถ้าบนใหญ่สมวดที่แล้วปานไหนเนาะ
เฮ้ยใหญ่กว่าอีก
มา
อือ
สี่แต้มแล้วครับพี่น้อง นี่ก็จังเงื่อนครับนี่
ไงครับ
โอ้สองครับผมอ่าหกครับผม
หุ่นโอ้ใหญ่กว่ากองเก่าอีก
อืมหกแล้วครับ ลังตัวเดียวนะครับเพิงไงนั่นลากตุ่มลงน้ำครับนี่โอ้บอกนี่ลากแลนเอาตุ่มนี้ครับ ตุ่มนี้นอนแองแม่งเลยตัวนี้ ลงไปแล้วหลังที่เจ็ดครับผมตัวที่เจ็ด
หุ่น
โอ้ใหญ่บอกนี่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่แห้งหอมเพิ่นเอาตุ่มล่มได้เนาะ
อืม เอาหมดละ
เมื่อเราบ่
อืม
เปิดไว้เถอะ
หมดแล้ว ไม่มีหรอ
เนาะ
อืม
หมดแล้วว่าซั่นพี่น้องเอาเบิ่งจักโลครับ โอ้โลกว่า
เกือบสองโล
โลเก้าครับเอ้ย ไม่ต้องหักถังออกสามขีด
โลหนึ่ง
โลขีดหนึ่งครับผม อืม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แชร์ดลวิทย์ กับบ่าวหมีน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้น้ำแน่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ